Baby, come back to me please กลับมาสักทีอย่านะ อย่าทิ้งฉันไปอย่างนี้เลย อย่าจะไปทิ้งฉันให้ร้องไห้รักเรื่องราวที่แสนจะมากมายความรู้สึกที่ล้นภายในใจฉันรับไม่ไหว Can you love me again?
ไอ้ที่มาหาคือความรู้สึกดีๆมันคงไม่มากพอทำงนทำงี้ไม่ได้สุดท้ายก็คงแต่เพียงได้แค่รอ เธอบอกว่ามันแค่นี้เองคือความสัมพันธ์มันดูง่ายๆเธอบอกกับเราว่า just friend เธอไม่ชอบคนดีแบบแก๊งเธอ hit some good in my bag เธออยากที่ฟินเอาไม่แลกเธออยากเป็นของดีที่มาเป็นแพ็ค yeah ฉันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ perfect โทษทีตอนนี้ฉันรวยตรงที่ข้อมือฉันมีแต่โรเล็กเอ แต่เธอทั้งหาคนดีฉันคงแพ้มันโทษทีฉันไม่ใช่คนดีแน่นอนว่าคนอย่างฉันคงไม่แพ้กัน ฉันพร้อมให้กับเธอได้ทั้งวันวันเสาร์มันคงไม่พอคงใช้เวลาให้หมดไปทั้งจันทร์เอ้ yeah yeah smoke weed every day เธอบอกฉันให้เป็น yeah yeah เสรี
Baby, come back to me please กลับมาสักทีอย่านะ อย่าทิ้งฉันไปอย่างนี้เลย อย่าจะไปทิ้งฉันให้ร้องไห้ลากเรื่องราวที่แสนจะมากมายความรู้สึกที่ล้นภายในใจฉันรับไม่ไหว Can you love me again?
ฉันไม่ใช่คนดีแบบที่หวัง เธอคงไม่ชอบคนแบบฉัน แต่เธอคงไม่ชอบคนแบบนั้น แน่นอนไม่ใช่คนแบบฉัน เธอรู้ตัวว่าเธอนั้นชอบของดี ได้โปรดกลับมาหาฉัน Baby shawty ฉันชอบเพราะว่าดวงตาของเธอนั้น perfect แต่เธอไปชอบผู้ชายอื่นเธอคงไม่ได้หรอกโรเล็ก Baby please กลับมาได้ไหม ถ้ากลับมาเดี๋ยวมีทอง 24K ให้ใช
เธอยังจำได้ไหมเรื่องราวในคืนวันไหนคิดเองเออเองอะไรเธอคงจะลืมไปแล้วใช่ไหม
้
ฉันรู้ดีว่าเธอน่ะร้ายกาจใครๆก็รู้เธอน่ะร้ายสาจ เจอเธออีกสักทีเพียงเจอเธออีกสักที คงจะดีเธอมีเธอคงจะดีเธอมีเธอ baby girl you know I need you you know that I need you
Baby come back to me please กลับมาสักทีอย่านะ อย่าทิ้งฉันไปอย่างนี้เลย อย่าจากไปทิ้งฉันให้ร้องไห้รักเรื่องราวที่แสนจะมากมายความรู้สึกที่ล้นภายในใจฉันรับไม่ไหว Can you love me again?
เรื่องเรามันช่างน่าเศร้าจัง และก็วนซ้ำกัน เธออยู่ในนั้นดังกับฝัน แต่จะต้องลุกออกจากมัน I am so blue in my room และก็ฟัง yelling back please please can you love me again Baby come back to me please กลับมาสักทีอย่านะ อย่าทิ้งฉันไปอย่างนี้เลย อย่าจากไปทิ้งฉันให้ร้องให้รักเรื่องราวที่แสนจะมากมายความรู้สึกที่ล้นภายในใจฉันรับไม่ไหว Can you love me again? Please come back, please come back to me again, baby please, baby please love me again.